ซีของผมอีกคนนึงดีกว่าเป็นเพื่อนรักกันมากเป็นเพื่อนรักกันมาก มาตอนป.5 ไอเอกสุรสิทธิ์จันทรเสนาโอ้โหหนุ่มฮอตแห่งโรงเรียน ฮอตสุดเลยเป็นนักกีฬาโอ้โห smart หล่อ ทุกครั้งที่กูเดินกับมึงกูรู้สึกมี ปมด้อย เหมือนกูไปช่วยเสริมให้มึงหล่อขึ้นกว่าเดิม ไม่แต่เราเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนรักกันเลยเป็นเพื่อนรักกันเลยไปไหนไปด้วยกัน มีไอ้จิ๊บอีกคนนึงไอ้จิ๊บ สุรสิทธิ์ ไอ้เอก ต้องเรียกว่าเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดเลย โอ้โหคือมันมาหักทุกเหลี่ยมเราเลยอ่ะมันมึงมามึงหักทุกเหลี่ยมเราเลยเหลี่ยมแรกเลย คือตอนนั้นเด็กประถมใช่ไหม คือพ่อแม่ ต้องการมากเลยคืออยากให้ลูกสอบได้ที่หนึ่งอัดฉีดโอ้โหมีรางวัลอัดฉีด บอกเลยถ้าสอบได้ที่หนึ่งเนี่ยโอ้โหของรางวัลอยากได้อะไรบอกเลย คือตอนนั้นอยากได้มากคือเครื่อง Family เกม8บิตเกมตลับแล้วก็อย่างหนึ่งคือจักรยานฮาโร่โอ้โห ได้ขับแล้วได้ปั่นแล้วมึงเอ้ยโคตรเท่เลย ต้องทำให้ได้ปรากฏว่าเทอมหนึ่งม.5 เทอมหนึ่ง ประกาศผลสอบ อันดับที่2ก่อนเลย พุทธ Padee โอ้ย พลาดไปนิดเดียว อันดับที่หนึ่ง สุรสิทธิ์จันทรเสนาโอ้โห มึงมาหักเหลี่ยมกูเลยอ่ะเพื่อน ไอ้นั่นไม่เจ็บใจเท่าไหร่ คือตอนเด็กๆใช่ไหมเราจะเรียงลำดับอันดับคือด้วยคะแนนไม่ใช่เกรดเฉลี่ย คือ แพ้มันคะแนนเดียวอ่ะโอ้โหอีกแค่คะแนนเดียว กูก็จะได้ จักรยานฮาโร่และมาปั่นอวดสาวแล้ว กับเกม8บิตเอาไว้เล่นมาริโอแล้ว มึงมาหักเหลี่ยมโหดกูเลย โอ้โหเสียดายมากเลยเทอม2เอาใหม่เทอม2เหมือนเดิมแต่ไม่ค่อยได้อ่านหนังสือไง เหมือนเดิมเลย เทอม2อันดับที่2พุทธ Padee โอ้โหเหมือนเดิมเลยอันดับ1เหมือนเดิม เอกสุรสิทธิ์ แพ้มัน2คะแนนนะถ้าจำไม่ผิด2คะแนนโอ้โห เป็นอะไรที่ปวดใจมากอ่ะ1คะแนนกับ2คะแนนอ่ะมันไม่ได้โอ้โหคือ ไม่มีบุญจะสอบได้ที่1เลยใช่ไหมชาตินี้ ปรากฏว่าขึ้นป.6 ป.6 เทอม1เขาจัดห้องใหม่เขาจะเอาเด็กเด็กเก่งๆมาอยู่ห้องเดียวกันห้อง1ห้อง2มี3ห้อง โอ้โหปรากฏว่าเราต้องมาอยู่ร่วมห้องกับโอ้โหเด็กหัวกะทิอ่ะ น้องส้มโชติรสโอ้โหจุฑารัตน์มณีโคตรอะไรเงี้ย คือเด็กเก่งๆทั้งนั้นอ่ะโอ้โหเราจะไปสู้เขาได้เหรอ ปรากฏว่าเทอม1ป.6 เทอม1อันดับเลย อันดับที่2ก่อนเลย พุทธ Padee ไง โอ้โหอะไรวะมันไม่มีบุญได้ที่1กับเขาเลยอ่ะ กูไม่ได้แล้วจักรยานฮาโร่แต่จักรยานฮาโร่นี่มาได้ตอนหลัง ซื้อต่อเพื่อนไออาร์ม มันปั่นเบื่อแล้ว มาขายให้เรา ขายต่อถูกๆจักรยานฮาโร่เคยขี่ไหมเป็นเหมือน BMX แต่มันไม่ใช่มันเป็นจักรยานคันเล็กๆอ่ะล้อเล็กๆอ่ะแล้วปั่นแล้วแอนไอ อานมันเอียงมาข้างหลัง เราแล้วปั่น ปั่นไปไหนคือเท่มากอ่ะ ได้ แพ้ อันดับหนึ่งเลยอันดับหนึ่งป.6 เทอมหนึ่งเลยมือวางอันดับหนึ่งตัวเต็งน้องส้ม โชติรสสุทธิประภา ได้ที่หนึ่ง คือที่มันเจ็บใจอ่ะ แพ้คะแนนเดียว แค่คะแนนเดียวโอ้โหวันนั้นคือสอบมันไม่เคยอ่านหนังสือคือบอกตรงสอบไม่เคยอ่านหนังสือเลยประถมมัธยมอ่านแค่ล่วงหน้าสอบวันเดียวไม่เคยทวนแบบอยู่บ้านโอ้โหไม่ คือการอ่านหนังสือเนี่ยมันทำให้ผมเสียเวลาเล่น เสียเวลากูเล่นซ่อนแอบเสียเวลากูดีดลูกแก้วเสียเวลากู ปาดินน้ำมัน เสียเวลากูเป่าไม้ไอติม เสียเวลากูตามล่าสะสมสติกเกอร์เป่าวุ้นจิ้นโอ้โหมันเสียเวลาเด็กจะไม่ค่อยได้อ่านหนังสือเลยไม่อ่านเลย น้องส้มยังต้องตะลึง ไอ้นี่มาจากไหนวะเฮ้ย มันเก่งมาจากไหนมันแพ้เราแค่ คะแนนเดียวอ่ะโอ้โหน้องส้มอยู่แต่ตอนนั้นชนะไอ้สุรสิทธิ์แล้วชนะไอ้เอกสุรสิทธิ์แล้ว แต่ไม่ได้ กลับมาสุรสิทธิ์ใหม่ คือมันเป็น เพื่อนรักเราในห้องเลยคือ ทุกๆหน้าหนาวจะคิดถึงมัน หน้าหนาวโอ้โหหน้าหนาวทุกๆหน้าหนาวเลยผมจะคิดถึงโรงเรียนเคหะบางพลีมากเลยเราอยู่ป.5 ชั้นที่4เลยชั้น4สุดเลยแล้วลมหนาวมันจะโกรกมาทางห้องเราอะ เสื้อกันหนาวเสื้อกันหนาวเสื้อกันหนาวพาเพลิน ทุกครั้งที่ใส่เสื้อกันหนาวมันสนุกเลยเรา มันหลากสีดิมันหลากสีดิ หลากสีอ่ะมันไม่ซ้ำจำเจกันแค่ชุดพละกับชุดนักเรียน เราการเล่นของเราตอนหน้าหนาวจะเข้าไปในเสื้อกันหนาวผมชอบร้องเพลงเพื่อชีวิตตอนนั้น เป็นตู้เพลงไอ้พวกนี้แหละหยอดอยากฟังเพลงอะไร หยอดมาเดี๋ยวกูร้องให้ฟัง แล้วก็เคาะโต๊ะกันมัน การละเล่นอย่างหนึ่ง ประจำคือสุรสิทธิ์เนี่ยมันจะเป็นนักกีฬาภาษาดนตรีแล้วมันคือเรื่องกีฬาเนี่ยมันจะไม่ยอมใคร อริของมันไอ้บอลวรวิทย์ จะเป็นคู่แข่งกันไอ้ตัวนี้ก็ตัวเล็กๆแต่ว่าเก่งๆมันก็เก่งเหมือนกันจะไม่ยอมกัน คือไอ้ตอนนั้นเรียนวิชาพละใช่ไหมโอ้เขาจะแข่งกันมากเลยวอลเล่ใช่ไหมมึงเดาะได้เท่าไหร่กูต้องเดาะได้มากกว่ามึง มึงวิ่งเร็วเท่าไหร่กูต้องเร็วกว่ามึง แล้วก็มีแข่งขันอะไรไม่ใช่แข่งขันนะที่ว่ามีเพื่อนจับขาแล้ว ลุกนั่งอ่ะลุก sit up หรือลุกนั่งอ่ะ ไอ้บอลในสระเท่าไหร่30มึงได้มากกว่ากูแล้วไอ้สุรสิทธิ์ ไอ้บอลมึงโกง มึงมากกว่าอะไรมากกว่ากูมึงโกง ไอ้พวกก็คอยหาเพื่อนทะเลาะกัน วาดรูปไอ้วรวิทย์วาดโคทาโร่มาอย่างเท่เลยถือพลอง สวยเกินสุรสิทธิ์เห็นปุ๊บ มึงโกง มึงให้พี่ว่าได้ ดูผมก็ พยายามตบไหล่มั้ยอย่าไปยุ่งกันเลยเพื่อนกัน มันจะไม่ยอมใคร เจอใครมาแกล้งผมเนี่ยมันจะคอยไอ้ธนวัฒน์อ้วนๆมันชอบแกล้งมันชอบมาแหย่ผมเนี่ยมันจะชอบช่วยผม จับคอเสื้ออะไรมึงแกล้งเพื่อนกูเหรอไอ้ธนวัฒน์คุณรู้ว่าธนวัฒน์รู้ ใครยุ่งกับเพื่อนสุรสิทธิ์ช่วยเว้ย การเล่นอีกอย่างหนึ่ง เล่นน้ำลาย ผมเนี่ยเป็นคนที่เริ่มเลย ทัวถ้าเราพูดคำว่าทัว ถุงน้ำลายมันจะกระฉูดไงกระฉูดใส่หน้าเพื่อน ทัวถุงเพื่อนจะไม่ค่อยชอบเล่นกับผมหรอกถ้าใครก็กล้าหน่อยก็มาดวลกัน ทัวถุง มึงเจอทัวถุงเราก็ทัวถุงเรามันน้ำลายมันแตกฟองกว่าไงทัวถุงทัวถุงทัวถุงแต่เรามีกฎ ห้ามใช้คำว่าถุยถุยนี่คือผิดกติกามึงแพ้ ไอ้สุรสิทธิ์เห็นผมเล่นกับใครก็ชนะ เล่นกับใครก็ชนะมาบ้างเว้ยเพื่อนรักมาหักเหลี่ยมโหดกัน ถั่วใส่ถุงกับกูเลยเฮ้ยเอาจริงเหรอวะเว้ยเพื่อนรัก ถั่วใส่ถุง มึงไม่รู้จักกูแล้วมึงไม่รู้จักมือวางอันดับหนึ่งเล่นน้ำลายของโรงเรียนซะแล้วมันมาเล่นกับผม ถั่วใส่ถุง ปรากฏว่ามันเริ่มสู้ไม่ได้เว้ยมันถั่วใส่ถั่ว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 พอมันสู้ไม่ได้มันรัวเลยถั่ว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 ไอเราต่อให้ถั่วใส่ถุงดูมันรักลูกทุ่งตอนทหารแบกถุงนี่ เปียกหน้าเลยมันสู้ไม่ได้เลย ถุยเลย มึงถุย มึงเล่นถุย กูจบกัน <laughs> จบกันโกรธกันอยู่สักพักใหญ่ คือตอนจบจากป.6 มันรักกีฬาเก่งกีฬา มันพยายามไปต่อโรงเรียน กีฬาสุพรรณรู้สึกไม่ติดยังไงนี่แหละสุดท้ายไปเรียนที่โรงเรียนสวนกุหลาบ สาขา ก็ไม่ค่อยได้เจอกันหรอกห่างกัน มาเจอกันอีกทีก็ตอนม.1 โอ้คือตอนป.6 นี่คือมันสูงตัวสูงที่สุดในห้องเลย แต่พอมาม.1 มาเจอพวกผมอ่ะ เฮ้ย ทำไมมันตัวหดลงมากเลยอ่ะคือมันเราสูงขึ้นอ่ะแต่มันตัวเท่าเดิม เฮ้ยทุกวันนี้ก็ยังติดต่อกันอยู่ยังคิดถึงกันอยู่ยังอยากจะกลับไปหากันอยู่ กลับไป หักเหลี่ยมโหดกันสักหน่อยไหมเพื่อน <laughs> ฉายา คือส่วนมากจะมีฉายา พูดถึงฉายาแล้วคือการเอาปมด้อยของเพื่อนมาล้อกัน เราต้องมี ปมด้อยคือบางคนไม่มีปมด้อยก็รอดตัวไป อีกัง คืออยู่กับผมทุกวันนี้ก็ยังเจอกันอยู่ยังเรียกมันอีกังอยู่ คือมันไม่ชอบชื่อนี้มันชื่อสุภพรวีระวงศ์ชัยโรจน์อยู่กับผมแต่ป.3 เลย อีกัง ฉายานี้มันได้แต่ใดมา คือ ลักษณะของมันนะคืออะไรคนบอกชอบบอกกับเพื่อนเพื่อนชอบล้อมันเหม็น มันเป็นเด็กที่ติดเหม็นนิดๆแล้วอาจารย์เขาก็บอก อาจารย์แกก็เหม็น แกก็เลยเรียกมันเหม็นเหมือนสกังอ่ะเหมือนสกังชาวสกอตเงี้ยโอ้โหแล้วเพื่อนพูดสกังมาเพื่อนชอบเพื่อนฮาเฮ้ แต่มันเกลียดชื่อนี้มาก แกจะเรียกเราได้ไหม แกจะเรียกเราได้ไหมกังมันไม่ชอบเลยมันไม่ชอบฉายาธรรมดาพูดถึงฉายาเพื่อนจะไม่ชอบให้เรียก แต่ผมเรียกอีกังไม่เคยเรียกชื่ออื่นเลยมันชื่อไร ไม่มีใครเรียกหรอกกังทั้งนั้นแหละ อย่างเก่งก็กังไร กังไรแต่ไม่เรียกอีกัง คือมันตัวเหม็นเพื่อนก็เรียกมันอีตัวเหม็น <laughs> ชอบแกล้งมันแล้วมันเป็นเด็กที่น่าสงสารมากอ่ะเป็นเด็กที่น่าสงสารมาก ตัวเหม็นแล้วพ่อดุมากพ่อกลางดุมาก น่าสงสารเป็นเด็กที่คือผมเคยสงสารมันตอนเด็กผมเป็นเด็กที่อาภัพอ่ะเพื่อนชอบแกล้งมันมากเลย เพื่อนคนหนึ่งที่ชอบแกล้งมันเล่าควบเลย ไอ้เป้ประสิทธิ์โอ้โหไอ้นี่ เอ๊ะอีกังอีกังคือมึงล้อมันมึงไม่ดูสภาพมึงเลยเป้ มึงก็เหม็นไม่ต่างจากอีกังเลย พูดถึงเรื่องไอ้เป้ จริงไอ้เป้เป็นเด็กที่น่าสงสารอยู่กับผมตั้งแต่เด็กแห้ง ตัวเล็กๆติดนักเลงนิดๆโอ้โหไอ้เป้นักเลงมากเป้นักเลง แต่เป็นนักเลงที่น่าสงสารอ่ะไปมีเรื่องกับใคร เป็นนักเลงที่ชอบมีเรื่องให้เพื่อนต่อย มันไม่ค่อยได้ต่อยใครหรอกสู้ใครไม่ค่อยได้ตัวเล็กๆคำพูดติดปากของไอ้เป้ติดหูผมเลย เวลามันโกรธสุดขีด กรามมันจะโผล่แบบใหญ่มากกรามไอ้เป้จะใหญ่มากเลย สัตว์เอ้ย สัตว์เอ้ยไอ้สัตว์เอ้ยเป้จะด่าเสียงดังมากเลย สัตว์เอ้ยเดี๋ยวเวลาไปมีเรื่องผมชอบท่ามัน เอาเหรอมันจะเอาไหล่ไปเบียด เอาเหรอมึงเอาเหรอ พอเพื่อนเอาด้วยมันจะโดนเพื่อนต่อยตลอด พอต่อยแพ้ สัตว์เอ้ยปิดปากมันเลย คือผม สงสารมัน คือผมไม่เคยมีเรื่องกับมันหรอกแต่มันชอบไปมีเรื่องกับเพื่อนแต่มันกับผมมันสนิทกัน เป็นเพื่อนเป็น ผมคอยช่วยมันไง คือถ้าใครมารังแกนะถ้าใครมาต่อยมาตีมันผมคอยห้ามถ้ามีพลังพอจะคอยห้ามพอเพื่อนพออย่า สงสารมัน ลักษณะของไอ้เป้คือ เคยเห็นคนเมาไหมแบบเมาอ่ะเมาแล้วมีเรื่องอ่ะ ปล่อยกูปล่อยกูปล่อยกูเพื่อนปล่อยกู คือไม่มีใครจับมึงหรอก <laughs> ไม่มีใครจับมึงหรอกปล่อยกูทำไม อยากต่อยมึงไปต่อยเขาสิเนี่ยลักษณะไอ้เป้อย่างนั้นเลย ข่าวล่าสุดที่ได้ยินเรื่องคือจบป.6 ก็ไม่ได้เจอแหละเป้ไม่เรียนต่อเป้ทำธุรกิจส่วนตัว คือเป็นเด็กขยันคืออาจารย์หลายคนชมเลย เป็นเด็กขยันเหม็นเหมือนกันเป็นเด็กขยันอาจารย์หลายคนจะชมเป็นเด็กสู้ชีวิต แต่มึงเสียอย่างเดียวนักเลงเกินไป นักเลงไม่ดูสภาพเลยเป้ไม่ดูสภาพตัวเอง เป็นนักเลงที่ไม่น่าจะสู้ใครก็ได้ ข่าวล่าสุดเลยเพื่อนบอกโอ้โหเป้เว้ย เอาปืนอะปืนจริงเปล่าไม่รู้ เก็บได้จากไหนไม่รู้เฮ้ยเอาปืนน่าจะปืนจริงมาจ่อหัวเพื่อนของเพื่อนผมเลยโอ้โหผมได้ยินข่าวนี้นะ กูอยากจะไปดูหน้ามึงตอนนี้จังเลย มึงยังจะ กัดกราม สัตว์เอ้ยกับเขาอยู่อีกไหม เป็นนักเลง แล้วมัน คือพูดถึงไอ้เป้แล้วมึง คือผมพยายามสงสารมันนะ แต่มันจะ ไม่ค่อยสงสารตัวเองเท่าไหร่ เพื่อน มันชอบแกล้งเพื่อนโดยเฉพาะอีกังเนี่ย ประจำเลยอีกังร้องไห้ประจำเลยเฮ้ยไอ้เป้นี่ชอบแย่ เป้มีความสุขมากเวลารังแกคนที่อ่อนแอกว่าสุดๆเป้จะมีความสุขมาก ไอ้เป้